สวัสดีครับ
อ่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดี
บ
ค่ะ
ครับ
เริ่มที่พี่ฮายก่อนเลยแล้วกันครับในฐานะ
ครับผม
คนนำ
อ่า
ที่มาที่ไปของเพลงนี้เลยฮะเพื่อนไม่สนิท
<laughs> ที่มาที่ไปก็มาจากหนังเรื่องเพื่อนไม่สนิทเลยครับผมก็ได้โจทย์มาแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปดูหนัง
อืม อืม
ก่อน แล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศของความเป็นเพื่อนในแบบของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็เลยเอามาตีโจทย์ร่วมกับ พี่ๆทีมผู้กำกับแล้วก็พี่กรณ์ที่ชวนไป ช่วยทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยกันแล้วก็โอเคได้แบบไอเดียมา
อ่า
เราก็เล่าเรื่องแบบตามหนังเลยอะไรเงี้ยพูดถึง ความเป็นเพื่อนในวันหนึ่งที่เหมือนกับว่าถ้าไม่สนิทกันแล้วอ่ะ เราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าในมุมมองของเด็กในวัยนั้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเพื่อนของเขาอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายหรอกเพื่อนก็แค่เพื่อน
อืม
จะยังไงก็คือเพื่อนจะสนิทแค่ไหนก็คือเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ
เรื่องส่วนเรื่องของเนื้อหาเส้นเรื่องมันอาจจะเกี่ยวกับเพื่อนไม่สนิทอยู่แล้วแต่ใน part ของดนตรีที่ใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ
อ่า ใน part ของดนตรีก็จะมีความเป็นแบบร็อกขึ้นมานิดนึงเป็น pop rock อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของตัวเพลงก็จะความยากมันอยู่ที่การ เอาเพื่อนๆของผมอะครับ
อืม
เข้ามาอยู่ในเพลงใช่เพื่อนๆแต่
เพื่อนทั้งหมด
ค่ะ
ว่าเพราะว่าเราเพื่อนเยอะไงครับเราเพื่อนรุ่นเดียวกันเพราะว่าจะให้เพื่อนอยู่ตรงไหนดีนะอะไรเงี้ยใช่ก็วางไว้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
งั้น
ใช่
เลือก
งั้นก็ในครั้งนี้เนาะรวมไอดอลจากหลายวงเลยอยากจะให้แบบว่าเอ้ยมีใครกันบ้างเอ่ย
อืม
ใช่ครับไอดอลคนแรกก็เป็น High Paper Plane
คนแรก ไฮ
ไม่ใช่วงร็อกเราวงร็อก ใช่ก็ มีน้องอาอายที่ติดงานนะครับคนแรกแล้วก็มี
อืม
TadATLAS ครับผม
ไอแอดลาส
Pimma_PiXXiE ค่ะ
ครับ
GuitarNewCountry ครับ APO789 Trainee ครับ
ครับ
คือถ้าพารวมเหมือนจักรวาล ไอดอลทั้งหมดมารวมด้วยกัน
ใช่จริงๆก็เดบิวต์เป็นอีกวงหนึ่งได้ เนาะเพื่อนนะ
เอ้ย มาถามพี่ไฮนิดนึงแล้วกันค่ะปกติก็คือเราจะเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น
โตขึ้นมาอีก step
เป็นฟันแท้
เหยียบมาเป็นฟันคุดแล้วครับ มีไหม
มัน
ไม่มีเป็นฟันแท้ใช่ โอ้เป็นหัวหน้าหมดตลอดเลย ใช่ใช่
ยังไงคะแบบว่ามีการแบบว่าเพราะว่าแต่ละคนนี่คือโอ้โหแต่ละวงเขาดังๆกันทุกคนเลยเลือกคัดสรรยังไงเอ่ยที่จะมารวมกัน
จริงๆก็พี่ๆจากทีมภาพยนตร์ก็เขาก็จริงๆเขาเลือกไปแล้วเพราะว่าแต่ละคนน่ะมี character ที่โดดเด่นมากๆอยู่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่า ความยากมันก็ไม่ได้เป็นความยากขนาดนั้นแล้วเพราะว่าต่อให้เราจับวางคนไหนไปวางตรงไหนอ่ะเขาก็จะมีidentity ของเขาอะไรเงี้ยครับก็จะแบบว่าฟังเราก็จะรู้เลยว่าเป็นเขาเป็นคนนี้
อ่า อืม
แม้ว่าจะเป็นผู้ชาย หลายๆคนหรือว่าเป็นผู้หญิงสองคนเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เป็นพิมมานะคนนี้เป็นอาอายนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ละคนก็ผมว่าเขาน่าจะเลือกจากความดังแหละแต่ละคนดังกันอยู่แล้ว
เออ
ใช่
แสดงว่าแต่ละคนมีบุคลิกที่เข้ากับท่อนเรื่องท่อนร้องท่อนนั้นไปอยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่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 ด้วยครับผมก็เลือกท่อนที่มีคำหยาบคายนิดนึงให้เพื่อนผมไป <laughs> เพราะผมพูดหยาบคายไม่ค่อยเข้า
อ่า
อ๋อ
งั้นอ่ะมาเริ่มทีละคนเลยครับ มาเริ่มทีละคนเลยอ่ะมาจากอัดก่อนเลยครับ
<laughs> เหมือนผ่านไปเลย อ่า
เอาจากน้องแทดก่อนเลยค่ะ
เอาแท็กก่อนเลยครับ
ท่อนเพลงเป็นประมาณไหน
อ่า
ท่อนเพลงจริง
เอาละ ท่อนแรกเลย
ท่อนแรก
ใช่ท่อนเปิดเลยก็กดดันนะครับที่ได้มาท่อนแรกไม่คิดว่าจะได้เปิด แต่ก็เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นรอบแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ฮาย
เออ อืมเอ้ย
PaperPlanes แล้วก็
อย่าไกลกันขนาดนั้นเลยเรียก
เอา
อ่า
ไฮ
เพื่อนเพื่อนฮายได้
เรื่องหา
เพื่อนไฮ
ไหมครับ โอ้ไม่ขอโทษครับ แล้วก็ใช่เขาก็มีเพื่อนฮายเป็นไอดอลมาตั้งนานแล้วครับผมใช่แล้วก็พอได้ร่วมงานก็ดีใจมากๆครับ
ครับ
แล้วก็ งานครั้งนี้ก็สนุกมากๆเลยครับผม
ครับผม
อืมอ่ามาละค่ะ
ขึ้นมา
ของพิมาเป็นท่อนแรปค่ะ แล้วก็มีร้องนิดหน่อยค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็สนุกมากๆวันอัดก็โชคดีด้วยค่ะ ที่เคยร่วมงานกับพี่ฮายมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆอีกทั้ง 5 คนด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทาง GDH มากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ happy มากเลยค่ะ
เพื่อนสนิทตัวจริงเพื่อนสนิทที่หาย
ครับ
ก็ จริงๆท่อนของต้านะครับ ก็เปิดด้วยคำว่าช่างแม่ง
<laughs>
ใช่ครับก็เฟี้ยวดีครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเด็กๆอะครับเหมือนกับว่าโอ้พูดแล้วดูแก่ <laughs> แล้วเขาไม่คิดอะไรมากอะเขาเหมือนเขาไม่มานั่งบอกว่าเพื่อนมันคืออะไรหรอกเขาแค่รู้ว่าคนนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อนถึงเวลามันก็แค่แบบว่าอยากได้อะไรมันก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยไม่ต้องมาโอ๊ยเลิกพูดเยอะอะไรเงี้ยไงพวกเราก็เพื่อนกันอะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่าน้องน่า จะทำได้ดีตรงนี้ใช่ครับ
แต่ปกติกีตาร์ก็แบบมาสายลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะครั้ง
ใช่
ใช่ใช่
นี้มาแบบกับเพื่อนๆ
ก็จริงๆไม่ถนัดครับ แต่ว่า
อืม
เต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่มาก
จริงๆตอนน้องกีตาร์ร้องผมก็บอกให้เขาร้องแบบเป็นตัวเขาเลยนะเพราะว่ามันก็จะเป็น character ของเขาไปเลยอะไรเงี้ยคนก็จะรู้เลยว่าเป็นน้องอะไรเงี้ยครับ
เอ๋อาโปลูก
อ๋อก็ ของโฟก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าได้มาแรปอะไรอย่างเงี้ยครับแบบพลิกบทบาทอย่างในรายการก็จะเห็นว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าโฟแบบร้องบ้างเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแรปยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นก็มีโอกาสได้แรปก็ขอบคุณที่
ค่ะ อุ้ย
ให้โอกาสได้โฟแบบมีบทบาทใหม่ๆ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณ GDH ด้วยครับ
ครับ
วันนี้มาถ่าย MV กันนะฮะ
ครับผม
MV เพลงนี้จะเป็นยังไงครับพี่หาย
จริงๆอ่ะอยากให้ไปติดตาม เพราะว่า MV จะ on วันที่
9 ตุลา
9
9 ตุลาแต่ว่าถ้าเล่าคร่าวๆก็แน่นอนว่า
9
represent ความเป็นเพื่อนเล่าเรื่องถึงความเป็นเพื่อน
อืม อืม
ในแบบของหนังเรื่องนี้นะครับผมว่าแบบว่าโอเค เนื้อเพลงแต่ละคนแต่ละท่อนออกมานำเสนอยังไง
อ่า
มูดของเพลงรวมๆมันจะแบบว่า เป็นความเพื่อนที่ไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่มากๆอย่างที่บอกมันคือเหมือนก็เล่าในแบบของเราแต่ละคนก็เหมือนออกมาพูดคุยกัน
อืม
ที่มาก็คือเหมือนแต่ละคนเป็นเพื่อนต่างวง
อืม
ที่เป็นเพื่อนไม่สนิท เราจะมาพูดคุยกันยังไงจะมาบอก มาเล่าความเป็นเพื่อนในแบบของตัวเองยังไง
อืม
หนังก็จะเล่นไปในทางนั้นแล้วก็ที่สำคัญก็จะมี พี่ๆนักแสดง
นักแสดง
พี่ๆใช่
พี่
พี่ๆนักแสดงด้วยเขาก็เหมือนกับว่ามันก็จะเชื่อมกับหนังในเรื่องของ
พี่น่าจะ
การที่เหมือนแบบรวมตัวกันมาสร้างหนัง ดังนั้นมันก็จะมีความ relate กันอยู่
อืม
ใช่ใช่ครับความสนุกสนาน
แต่
อย่างนี้เนอะเราต่างวงเนาะที่แบบโอ้โหแตกต่างกันไม่คิดว่าจะมารวมตัวกันได้ใน MV นี้
ครับ
ยังไงบ้างคะน้องฮาย
ก็ส่วนตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยมองถึงความแตกต่างขนาดนั้น ผมว่าดูเอ้ยโอเคแบบว่าเข้ากันอยู่อะไรเงี้ยดูตอนแรกผม list มามีน้องแทนมีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอ๋อเป็นไอดอลเอ้ยงั้นก็ไม่ยาก
อ่า
ใช่เราก็รู้สึกว่าเออเราเป็นไอดอลมาอยู่แล้วเราก็เลย <laughs> รู้สึกว่า มันไม่ยาก เราแบบเราเนี่ย <laughs> รอยสัก ก็ไม่เหมือนคนอื่นแล้วเรามาเต็มคอเลยแล้วน้องๆมาแบบเกลี้ยงๆเลย
เป็นหัวหน้าแก๊งไงพี่ฮะ
จะได้เป็นหัวหน้า
หัวหน้าแก๊ง
มาได้
เหมือนเหมือน
ก็ต้องแล้วแหละ
เหมือนพี่ฮายสนุกสุดเลยได้มาเจอน้องๆได้มาแบบ
เจอเพื่อนๆเจอ
ครับ
เล่นกัน
เพื่อน
<laughs> ใช่ก็ มารับความเป็นเด็กผมอย่างที่เคยแบบพูดไปในหลายๆที่ครับผมรู้สึกว่าวันหนึ่งที่ผมโตขึ้นนะสิ่งที่มันขาดไปคือ ความกล้าและความไม่คิดอะไรแบบเด็กๆมันเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้ในชีวิตมากๆการเป็นเด็กนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันเสี่ยงหรืออะไรเขาคิดว่ามันก้าวไปได้มากมายมากขนาดไหนอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเออวันเนี้ยเรามาซึมซับบรรยากาศความเป็นเด็กเข้าไปอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับได้มาทำงานกับน้องๆแล้วที่สำคัญคือผมเป็นแฟนของ
อ่า
GDH อยู่แล้วด้วยเขาก็เป็นแบบ
อ่า
หนังที่แบบว่าเป็นค่ายที่แบบว่าทำหนังเข้ากับวัยมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออการได้กลับมาดูหนังของเขาอีกรอบหนึ่งมันคือแบบ ผมประทับใจเรื่องนี้มากนะผมพูดตรงๆว่าผมอยากให้ทุกคนได้ดูได้รู้สึกแบบที่ผมรู้สึกในวันนั้นนะแล้วแบบเดินออกมาแล้วทำเพลงอะ มัน
น้องๆน้องๆมาทำงานกับ
อ่า
part ของกับนักแสดงร่วมกันเป็นไงบ้างครับ
เจอนักแสดงวันนี้
วันนี้เพิ่งเจอวัน
เจอนักแสดง
ๆวันแรก
แรกใช่ไหม
วันเดียวเป็นไง
ใช่
วันแรก
บ้างครับบรรยากาศ
อ่ะอาโปก่อนไหมอาโปก่อนอ่ะ
ก็น่ารัก
เออโฟก็ตื่นเต้นครับเพราะว่า แบบเรารู้ว่ามีนักแสดงคนไหนมาบ้างแต่ก็ยังไม่เคยแบบเจอกันสักทียกเว้นแบบว่าพระเอกของเราคือว่าเขาก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแต่ก็
อ่า
ไม่เคยเจอกันสักทีคาดกันตลอดครับวันนี้ได้มาเจอก็ตื่นเต้นครับมีแต่แบบตัวท็อป
ตัวท็อป
การทำงานเขาเป็นไงบ้างครับผม
สนุกครับสนุกมากทุกคนทำงานสนุกมากแบบชิล
เพราะปกติเราเป็นทูต T-Pop เนอะวันนี้เราจะเอื้อมมาเป็นทูตในสายอื่นๆต่อไหม
ก็สบายมากครับ ยินดีรับหน้าที่นี้ครับ
<laughs>
อ่ะคนต่อไป
ครับจริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันเจอ ไอดอลแต่ละคนแล้วครับก็มีความเกรงๆอยู่ครับแล้วก็พอมาเจอพี่ๆนักแสดงก็ยิ่งเกรงเข้าไปใหญ่แต่ว่าก็
เออ
joy มากครับแล้วก็สนุกมาก
แต่อย่างจริงๆเหมือนเราแบบว่าน่าจะเหมือนมาโคจรเจอพี่ๆศิลปินอื่นๆกันแบบน่าจะคนละทางเนอะอย่างเราเป็นแบบว่าตัวท็อปสายลูกทุ่ง New Country แต่มาเจอขาฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมด้วยกัน
ก็ ฮาดีครับ
ค่ะ
ตลก ครับ
ไอเป็นไอดอลสายฮา
ฮา
สายฮาสายฮา
อ่า
อ่ะพิมพ์มา
อย่างพิมมาล่ะคะ
ก็ดีใจค่ะจริงๆก็เป็นแฟน GDH เหมือนกันค่ะแล้วก็ พอรู้ว่าแบบเอ้ยเขาสนใจที่แบบอยากจะให้เราไปร้องเพลงประกอบแล้วก็ดีใจมากแบบคุยกับทุกคนอวดแม่คนแรกเลยค่ะว่าแบบหนูจะได้ร้องเพลงให้ GDH เลยนะอะไรเงี้ยเพราะแบบเราก็ดูเขาแบบค่ายนี้มาตั้งแต่แบบเราอยู่ที่โรงเรียนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็วันนี้ได้เจอกับเพื่อนๆที่เป็นนักร้องด้วยนะแล้วก็ได้เจอกับ พี่ๆนักแสดงค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราก็ติดตามผลงานเข้ามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ได้เจอตัวจริงก็ เห็นการทำงานของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่นชมแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค
ส่วนตัวของผมก็คือ ตอนแรกที่ได้รับข่าวคือดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้ทุกคนพูดแหละผมว่าทุกคนก็ love GDH อยู่แล้วครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ GDH มากๆเพราะว่าเราเป็นศิลปินเนาะ T-Pop อะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับนักแสดงอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เราเป็น T-Pop เหมือนกัน
ซึ่ง ใช่ซึ่งแบบ <laughs> ซึ่งโปรเจกต์นี้ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆก็อย่างที่พูดก็คือนักแสดงพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักมากๆ nice มากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกับทุกคนเลยครับผมครับเป็นเกียรติมากๆเหมือนเดิมครับ
เรามีแววที่จะแบบว่าโดนจีบไปเป็นพระเอกหนังบ้างไหมหรือยังไง
ก็ ถ้าเกิด GDH ขาดนักแสดง TadATLAS พร้อมตลอดครับ
ให้น้อง
โอเคอ่ะงั้นไหนๆเพลงก็ออกไปแล้วเนอะเดี๋ยวมีวันที่ 9 เราติดตามกันนั้นวันนี้ขอสักหนึ่งท่อนดีกว่า
อ่า
ได้เลย
หาคีย์ โอเค one two three four
เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
เย้ ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะงั้นเราฝากเลยค่ะฝากที่จะแบบว่ารอติดตาม MV วันที่ 9 เนอะค่ะแล้วหนังด้วย
ครับผม โอเคหนังฉายวันที่ 29 26
26
ตุลา
26ตุลาโอเค ครับผม
เขาก็ฝากเพลงของเราด้วยนะครับเพื่อนไม่สนิทนะครับก็จะมี
ครับผม
MV ปล่อยวันที่ 9 ตุลาคมนี้ครับแล้วก็หนังนะครับจะเข้าฉายวันที่
9 ครับ
26 ตุลาคมนี้
ใช่อยากให้ทุกๆคนไปดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับพี่อาต้านะครับเป็นผู้กำกับนะครับที่สำคัญเป็นการ เชิญนะครับผมจากผู้กำกับ MV มาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับเรื่องแรกและที่สำคัญมันว้าวตรงมันเป็นเรื่องแรกของเขาแล้วเขาทำได้ดีขนาดนี้นะครับผมอยากให้ไปดูมากๆนะครับผม
ใช่ ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยครับ
ค่ะ